นีวามิซานีวามิซาลาจาลาเนลาจาลาเลนีนานีนานีนานีโซ นานีนีโน นานีนีโทเซริดาติอืมอ๋อ no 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 no
เตอร์มั่วหรือเปล่านะ เตอร์มั่วหรือเปล่า ตอนนั้นก็ยังได้อยู่เนี่ย ถ้ามั่วแล้วไม่อยู่นำนะ
เลวาเมซา
ถ้ามั่วแล้วไม่อยู่ด้วยละ
ก็ได้ เนวาเมซาเนวาเมซาจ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 าโลจาจาจา
ไม่อยากไม่อยากแล้วไม่อยากพูดด้วยแล้ว
เน
เตอร์
วาเมซา
งั้นก็สวดสวดเจ้าแม่กวนอิมก็ได้เยอะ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 
ไม่ไม่ ไม่เอา
อยากฟังสวดท่องจำคาถาเจ้าแม่กวนอิมไง
นีวามิซานีวามิซาลาจะโก
หัวเราะอะไรวะ
หัวเราะผิดไง นีวาเมซานีวา เนวาเมซาเนวาเมซา ลาจาจาเลลาจาจาเลบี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 สตาลีเดเลลาดีลาดีสตาลีโดดีลาเลลาเลลอลีลาลีลอลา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 
ไม่ถูกแล้วพูดมั่วหรือเปล่า เอาเอาคลิปมาฟังดูสิตอนที่หนูร้องก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ต้องลาแล้ววันนี้ตาคนจันทร์นะคะบ๊ายบายจบแล้ว
เอาคลิปที่หนู